สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเดอะมิงเกิลจังหวัดระนองนะครับ ครับผมวันนี้เราได้ทำการรื้อหญ้าเทียมออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็กำลังในเรื่องของดำเนินการปรับละเอียดนะครับ ปรับพื้นที่นะครับ ให้ได้ shape นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับครับผม หญ้าเทียมที่เรารื้อออกมานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมบอกเลยหญ้าเทียมที่เนี่ยรื้อออกมายังโอเคอยู่เลยนะ ดูใบหญ้าที่เหลือนะครับ เยอะนะครับ ใครสนใจโทรมานะครับ ตัว หญ้ามือสองนะครับ เหลือเยอะมากนะครับเขารื้อนะครับ แต่ของเดิมเขาใส่ทรายเยอะมากนะครับทรายเราก็รื้อลงมาแล้วนะครับ อันนี้ทรายที่รื้อออกมาโอ้โหทรายเยอะจริงๆนะครับ ส่วนตัวหญ้าเทียมเรามาแล้วนะครับก็รอดำเนินการติดตั้งครับ นะครับจะเป็นของซีซีการ์ดนะครับ ซีซีการ์ดนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก็ได้ครับ เผื่อใครว่าเป็นหญ้าเทียม เป็นซีซีการ์ดจริงไหมเป็นซีซีการ์ดที่ ฟีฟ่า recommend โรงงานหรือเปล่านี่นะครับซีซีการ์ดนะครับต้องมี label ที่ ตัวผลิตภัณฑ์หญ้าเทียมนะครับ ที่ส่งมา ทุกม้วนนะครับถ้าเป็นซีซีการ์ด ของแท้ที่ไม่ได้เป็นซีซีการ์ดที่เป็นตัวที่แบบผลิตใบหญ้าเองนะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ใบหญ้านำเข้านะครับ นี่เม็ดยางนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ เม็ดยางมายังไม่ครบนะครับ เดี๋ยวมาอีก10 ล้อหนึ่งนะครับ เราก็ดึง เชือกนะครับ เพื่อปรับละเอียดนะครับดูกันนะครับ ดึงเชือกแดงนี่นะครับ เขาเรียกว่าดึงใยแมงมุมนะครับ ภาษาที่เราคุยกับลูกน้องลูกน้องเข้าใจคือดึงใยแมงมุมครับ ก็เพื่อเติมหินนะครับ หินเราก็เอามากองแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับ พนักงานก็กำลังดึงเชือกนะครับ แล้วก็เติมหินแล้วก็ปรับนะครับ นี่ฮะก็มีคนดูแลเรื่องเครื่องตบดึงเชือก นะครับ อีกทีมหนึ่งก็ช่วยกันปรับนะครับ ช่วยกันปรับช่วยกันเติมหินนะครับ มีการปรับนะครับ นี่ฮะก็ปรับอันไหนเกินเอาออกครับ อันไหน นี่ฮะช่างแสนนะครับ ครับผม ก็ดำเนินการนะครับ ปรับละเอียด ก็ประมาณ3 วันนะครับ ก็จะแล้วเสร็จนะครับ ก็ดำเนินการปูหญ้านะครับ ประมาณอันนี้วันแรกนะครับ ประมาณวันที่3นะครับดำเนินการปรับละเอียดแล้วเสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการปูหญ้าตัดเส้นสนามแล้วนะครับ ครับผมก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตงานที่สนามเดอะมิงเกิลจังหวัดระนองให้เรื่อยๆครับผม ครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวไปดำเนินการทำงานก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ